ร่วมมือกันเนี่ยอย่างน้อยตัวเลขที่ออกมาที่เราสามารถได้รายชื่อ ผู้ค้า ในทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็เห็นยอด ของผู้ เสพนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงการกระทำในช่วงเวลาที่เราได้มีการประกาศว่าเราจะดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นพอเริ่มต้นเราปฏิบัติการเนี่ยเราก็สามารถเอาชื่อออกมาได้ แล้วก็รายชื่อเหล่านี้จะเป็นรายชื่อเป้าหมายที่เรา จะเข้าไปดำเนินการนะครับ ดึงหลักฐานทั้งหมดมาร่วมมือในการดำเนินการที่จะจัดการต่อไปอย่างเด็ดขาด นะครับ เพราะฉะนั้นท่านเองท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่า ใครบ้างที่เป็นปัญหานะครับ ตัวผู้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 ค้าเองก็รู้ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เวลานี้ รัฐได้จับตามองและก็จะเข้าไปดำเนินการอย่างทันทีหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับ ขอเน้นย้ำนโยบายการแก้ไขปัญญาเสพปัญหายาเสพติดของประเทศไทย คือประเทศไทยจะต้องปลอดยาเสพติดทั่วทั้งแผ่นดินภายในสามเดือนนี้ต้องเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ อย่างน้อยที่สุดจะได้รู้ว่าการร่วมมือกันทั้งหมดเนี่ยภายในสามเดือนนี้ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยจะมีตัวชี้วัดที่จะตอบ แล้วก็ตัวชี้วัดสำคัญที่ผมบอกแล้วก็คือ ประชาชนในชุมชนของท่านนั่นแหละแต่ละชุมชน ถ้าเขาบอกว่าไม่มียาเสพติดนั่นก็คือเข้าใจได้ว่ามันไม่มี แต่ถ้าเขาบอกว่าเขายังมีถึงแม้ตัวเลขเราดีก็ยังต้อง ต้องทบทวนตรวจสอบนะครับว่ามันยังหลุดสายตาจากส่วนไหนไปเพื่อจะดำเนินการต่อนะครับ ก็ผมคิดว่า ภายในสามเดือนเห็นผลชัดเป็นรูปธรรมเนี่ยมันเป็นจุดแตกหักและความสำเร็จของการแก้ไขปัญหายาเสพติดประเทศไทย หัวใจทั้งหมด อยู่ที่หมู่บ้านและชุมชน ผลสำเร็จอยู่ที่การบูรณาการกลไกความร่วมมือทุกภาคส่วน โดยใช้กลไกความมั่นคงในระดับพื้นที่ร่วมกัน ทั้งสามฝ่ายประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด จริงๆก็ยังมีบางส่วน เช่นทางทหารนะครับ ซึ่งเขารับผิดชอบซีลชายแดนนะครับ เป็นแหล่งที่จะสกัดเบื้องต้นนะครับ ไม่ให้ยาเสพติดทะลักเข้ามา แล้วก็ไม่ให้สารตั้งต้นเนี่ยทะลักเข้าไปนะครับ อันนี้ก็มีทหารมีตชดนะครับ แล้วจริงๆนอกจากสาธารณสุขแล้วก็ยังมีทุกๆส่วนช่วยกันได้นะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับ ศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ถ้าเราพร้อมใจกันเดี๋ยวเราทำงานได้ ทั้งนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ผมขอมอบแนวทางดำเนินงานให้ทุกส่วน เร่งรัดดำเนินการดังนี้นะครับ เรื่องแรก มาตรการป้องกัน ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร่วมกันบูรณาการการทำงานประสานแลกเปลี่ยนข้อมูล วางกำลังร่วมกันและจัดกำลังเพื่อสนับสนุนภารกิจของกันและกัน ขอเน้นย้ำให้ทุกหมู่บ้านเสริมสร้างบทบาท ของกลไกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เรามีชรบทั่วประเทศ หกเจ็ด แสนคน เพราะนั้นถ้า หกเจ็ด แสนคนเนี่ยเป็นตาสับปะรดให้รัฐบาล ให้ประเทศในการที่จะสอดส่องและจัดการ แล้วก็สามารถชี้วัดได้ว่าความสำเร็จไม่สำเร็จปัญหาอยู่ที่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็ฝากไว้กับทั้ง ชุดคุ้มครองชรบทั้งหมดนะครับ อาสารักษาอาสารักษาดินแดนทั้งหมด ผู้ใหญ่บ้านทั้งหมด กำนันทั้งหมด เป็นฐานสำคัญในการที่จะชี้วัด ว่ายาเสพติดครั้งนี้ในชุมชนหมู่บ้านของท่านเนี่ย ดีขึ้นไหม ต้องขอชื่นชมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นโมเดลที่เราลงไปทำทั้งจังหวัดน่านและจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลที่เราเอ็กซเรย์ออกมาก็เห็นชัด ว่าเหลืออยู่แค่หนึ่งรายนะครับ ตัวเลขน่าชื่นชมเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงฮือฮาตบมือให้ตบมือกันก็นั่นก็คือเสียงการชื่นชมในปฏิบัติการทวัฒทวัฒบุรีโมเดลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ฝากเป็นตัวอย่างนะครับ อันนั้นก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ สนองตอบนะครับ สิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนให้มันลุล่วงไป เพราะฉะนั้น เมื่อให้ชรบช่วยในการตรวจตาเฝ้าระวังระงับเหตุแจ้งเบาะแสนะครับถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันรวมทั้งข้าราชการในระดับต่างๆกัน ผู้บังคับบัญชาในระดับต่างๆกัน ช่วยควบคุมขจัดพื้นที่เสี่ยง ที่อาจเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ตลอดจนใช้กลไกชุมชนเป็นเครือข่ายตาสับปะรดในการเฝ้าระวังป้องกัน เพื่อลดโอกาสของสมาชิกในหมู่บ้านชุมชนในการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ขอให้ทุกจังหวัดทุกหน่วยงาน น้อมนำหลักการและแนวคิดของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มาช่วยเสริมสนับสนุน เสริมสร้างพลังแห่งความดีของสมาชิกในหมู่บ้านและชุมชน ที่จะคอยสนับสนุนร่วมมือกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน มาตรการป้องปราม ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบูรณาการในการแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อจัดทำบัญชีพื้นที่ระบุหมู่บ้านชุมชนที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เพื่อนำ มาตรการเชิงรุกเข้าควบคุม ซึ่งตะกี้ก็มีรายชื่อที่เห็นมีรายชื่ออยู่ในนั้นทั้งหมดในเบื้องต้นนะครับ ก็จะเอามาใช้ในการทำงาน จัดระเบียบสังคม และควบคุมสถานที่เสี่ยง สถานบันเทิงที่เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ให้เป็นแหล่งไม่ให้เป็นแหล่งกระจายยาเสพติด ตัดวงจรและสกัดกั้นการเข้าถึงยาเสพติดในทุกพื้นที่ ตลอดจนตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อเป็นการยับยั้งโอกาสในการเกิดการกระทำความผิด ขอให้กำชับและเน้นย้ำให้นายอำเภอใช้มาตรการ Seal Stop Safe ตรวจตราตือพื้นที่ชายแดน และช่องทางธรรมชาติอย่างเข้มข้น และขยายรูปแบบมาตรการ Seal Stop Safe ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ Seal Stop Safe เนี่ย เราใช้กับพื้นที่จังหวัดชายแดน ที่เป็น จุดเริ่มต้นที่จะสร้างปัญหาและก่อให้เกิด ซึ่งเป็นการกระทำร่วมกันของตชดทหารนะครับ แล้วก็กองกำลังป้องกันชายแดนทั้งหมด หลายเรื่องเราทำงานอย่างได้ผลโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เราจะเห็นว่าเราติดตามนะครับตั้งแต่ต้นมาจนถึงจุดที่พักยาภายในประเทศทั่วทั้งประเทศ แล้วก็จับได้พอสมควร แล้วก็เราเราก็จะทำสิ่งนั้นต่อไปอีก อย่างไม่ลดละ สาม มาตรการปราบปราม เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านต้องยึดหลักเด็ดขาดโปร่งใสไม่ละเว้น ชาวบ้านรู้แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ถือเป็นความผิด สืบสวนขยายผลจัดกลุ่มผู้คน ผู้ค้าและผู้เกี่ยวข้องทุกระดับ ควบคู่กับการค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ในทุกพื้นที่นี่คือเรื่องรีเอ็กซเรย์ทุกตารางนิ้ว โดยบูรณาการร่วมกันอย่างไร้รอยต่อระหว่างตำรวจ ทหาร หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ และกลไกฝ่ายปกครอง โดยผมขอเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการบูรณาการปราบปรามยาเสพติด บนข้อมูลสถานการณ์จริงตามบริบทและความเหมาะสมของพื้นที่ ขอให้ใช้กลไกของฝ่ายปกครองในพื้นที่สนับสนุนการหาข่าว เรื่องการข่าวเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าการข่าวแม่นยำ ตรวจตรา ได้ลึก ถึงผู้ค้าผู้บงการ ตอนนี้ผมใช้กลไกปปงเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็กลไกในการที่จะตรวจสอบลึก ลงไปจนถึง ต้นทาง ถ้าพบ เราจะใช้กลไกเหล่านี้ในการยึดทรัพย์ ผู้ค้า โดยเฉพาะรายใหญ่ๆด้วย ข้อสี่มาตรการบำบัดฟื้นฟู ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด บูรณาการการดำเนินงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อคืนคนคุณภาพสู่สังคม ผู้เสพต้องได้รับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยยึดการปฏิบัติตามหลักการผู้เสพคือผู้ป่วย ส่งเข้าบำบัดรักษาแทนการดำเนินคดี ลดการตีตาและสร้างโอกาสการเรียนรู้และอาชีพให้ผู้ผ่านการบำบัด ได้กลับเข้าสู่สังคมอย่างเป็นสุขและเป็นธรรม พัฒนาการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมทั้งในระดับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ควบคู่กับการยกระดับศูนย์บำบัดยาเสพติดในพื้นที่ให้มีมาตรฐานเดียวกัน ดำเนินการหนึ่งจังหวัดหนึ่งสถานฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด เป็นอย่างน้อย และพัฒนาระบบติดตามผู้ผ่านการบำบัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าผู้ผ่านการบำบัดดังกล่าวจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซ้ำอีก เพื่อให้มาตรการที่ผมได้มอบนโยบายในวันนี้เห็นผลชัดเป็นรูปธรรม ผมขอกำหนดตัวชี้วัด เค พี ไอ เพื่อใช้วัดความสำเร็จ ในช่วงสามเดือนที่เราจะปฏิบัติการอย่างเข้มข้นนี้ ขอให้ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดอย่างเข้มข้นทั่วประเทศ ดังนี้ ผลการดำเนินงานในการสกัดกั้นยาเสพติดในจังหวัดชายแดนเปรียบเทียบกับการจับกุมทั้งประเทศ คือผลการสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนมีจำนวนมาก ผลการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ภายในจะต้องมีจำนวนคนลดน้อยลง จำนวนการจับกุมผู้ค้าและขยายผลสู่เครือข่ายคือจับกุมผู้ค้าได้ต้องสามารถขยายผลถึงเครือข่ายได้ จำนวนผู้เสพที่เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู คือเมื่อได้ผู้เสพยาเสพติดจะต้องนำผู้เสพยาเสพติดทุกรายเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู การดำเนินคดีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เมื่อพบ เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จะต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้นและทันที และการขยายแดการขยายเครือข่ายพลังชุมชน เพื่อป้องกันและเฝ้าระวังยาเสพติดให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านทุกชุมชน คือต้องทำให้หมู่บ้านชุมชนเป็นที่พื้นที่ปลอดยาเสพติดทั่วประเทศ และทั้งหมดที่ผมกล่าววันนี้ผมเชื่อมั่นว่า ความมุ่งมั่นเพื่อดำเนินงานอย่างจริงจัง ของกลไกมหาดไทย และทุกระดับ พลังของการบูรณาการผ่านทั้งสามหน่วยงานหลักของประเทศในการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดทุกหมู่บ้านทุกชุมชน จะต้องปลอดภัยจากยาเสพติด รวมทั้งการประสานงานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย ผมขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ได้ทุ่มเททำงานอย่างมุ่งมั่นจริงจัง เราจะเอาชนะปัญหาร่วมกันด้วยการป้องกัน ป้องปราม ปราบปราม บำบัดฟื้นฟู และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมไทย ปลอดภัยจากยาเสพติดทุกพื้นที่ เพื่อให้การดำเนินการ No Drugs No Dealers สู่ Zero Drugs Thailand ประเทศไทยต้องปลอดยาเสพติด ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมอบนโยบายและแนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของกระทรวงมหาดไทย รวมถึงการดำเนินการในลำดับถัดไปเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Zero Drugs Thailand ขณะนี้นะคะ ท่านภูมิธรรมท่านยืนเป็นประธานแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมกันค่ะ เราจะถ่ายภาพหมู่พร้อมกันทั้งห้องนี้ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถทำได้นะคะ แม้ว่าทุกท่านที่อยู่ออนไซต์มีกว่า สามพัน ท่าน ทุกท่านมองขึ้นมาที่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ ช่างภาพของเราอยู่ด้านบนเวทีแล้วสำหรับภาพแรกนะคะ จะขอเป็นภาพนิ่งก่อน พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆช่างภาพพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทุกท่านนิ่งไว้ก่อนได้เลยนะคะ เป็นภาพนิ่ง และตูนขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อไปค่ะ เดี๋ยวภาพวิดีโอ ตูนจะขอใช้คำว่า Zero Drugs Thailand และพวกเราทุกคนกล่าวคำนี้พร้อมกันแล้วก็เย่นะคะ นี่คือกำลังหลักสำคัญนะคะ ทั้งของกระทรวงมหาดไทยและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราจะร่วมกันบูรณาการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ตามแปดนโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ที่ท่านรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด เอาละค่ะ เดี๋ยวไปภาพวิดีโอนะคะ เดี๋ยวตูนนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วพวกเราทุกคนกล่าวคำว่า Zero Drugs Thailand เย่พร้อมๆกันชูมือเย่ขึ้นมาได้เลยนะคะ แสดงให้เห็นถึงความคึกคักเข้มแข็ง พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม Zero Drugs Thailand เย่ พี่ๆช่างภาพขออีกหนึ่งครั้งค่ะ ทุกท่านนำมือลงก่อนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม Zero Drugs Thailand เย้ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และทุกๆท่านนะคะ ลำดับถัดไปนะคะ จะขอเรียนเชิญท่านภูมิธรรมนะคะ รวมไปถึงท่านคณะผู้บริหารของเราให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบริเวณด้านหน้าห้อง Royal Jubilee Ballroom ค่ะ ระหว่างนี้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนคะ ไปปักหลักตั้งกล้องด้านหน้าห้อง Royal Jubilee Ballroom ได้เลยนะคะ ท่านภูมิธรรมและคณะผู้บริหารจะออกไปให้สัมภาษณ์และแถลงข่าวบริเวณด้านหน้าค่ะ ส่วนท่านแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นๆนะคะ เรียนเชิญท่านนั่งลงได้เลยนะคะ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปตามลำดับพิธีการของงานนะคะ สำหรับท่านผู้บริหารที่ขออนุญาตเรียนเชิญไปให้สัมภาษณ์นะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยท่านภูมิธรรม ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข และเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะ เรียนเชิญท่านร่วมแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบริเวณด้านหน้าห้อง Royal Jubilee Ballroom ค่ะ ส่วนท่านผู้มีเกียรติท่านอื่นๆ ขอเน้นย้ำนะคะ ขอเชิญท่านนั่งลงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีลำดับขั้นตอนถัดไปนะคะ เรียนเชิญท่านนั่งลงได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ นโยบายสำคัญเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย แปด นโยบาย Quick Win สาม ไร้ทุกข์ ห้า สร้างสุข ที่ท่านภูมิธรรมได้กล่าวไปนะคะ ก็เหมือนกับจะมีการบ้านให้ทุกท่านได้นำกลับไปขบคิดไตร่ตรองนะคะ ทีมงานขออนุญาตเรียนแจ้งว่าเนื่องจากเราจะใช้พื้นที่บริเวณด้านหน้าห้องเพื่อสัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ ทีมงานขออนุญาตเรียนแจ้งว่าสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นๆ ยังไม่ อนุญาตให้ท่านออกจากห้องนะคะ ขอความกรุณานะคะ เนื่องจากว่าท่านคณะผู้บริหารจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้านหน้าค่ะ ขอความกรุณานะคะ ทุกท่านนั่งลงได้เลยนะคะ และตุลขออนุญาตแจ้งกำหนดการคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ